สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ไปเอาหญ้าเนเปียนะคะ มาบดมาสับให้เขานะคะ วันนี้ก็ได้เยอะนะคะ เต็มรถเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เครื่องสับของเรา จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ เราก็สับไว้แล้วเราก็เขี่ยกระจายนะคะ แล้วก็จะปล่อยให้วัวของเรามากินนะคะ บรรดาเด็กในสังกัดของเราก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นอากาศฝนปล่อยๆนะคะ รอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้เขาเข้ามารับทานค่ะ ตอนนี้น้องๆก็มารอแล้วนะคะ เตรียมตัวจะไปกิน เขาก็กินอิ่มแล้วนะคะ คือเราให้กินทั้งวันนะคะ ในพื้นที่นี้นะคะ โดยที่เราปล่อยไว้นะคะ ก็ล้อมรั้ว วันไหนที่ฝนตกหนักๆแรงๆเราก็จะเอาเข้าคอกของเขานะคะ ถ้าฝนตกนิดๆหน่อยก็จะปล่อยประมาณนี้นะคะ ไปลุย ปีนี้วัวของเราค่อนข้างจะอ้วนนะคะ ปีกายนี้เราไม่มีหญ้าเลยนะคะ ไม่มีฟางไม่มีอะไรเลยนะคะ ทรมานมากนะคะ แล้วก็ขังคอกวัวนะคะ ไม่มีพื้นที่ปล่อย กินบ้างไม่กินบ้างนะคะ ซื้อหัวอาหารซื้ออะไรหลากหลายอย่างนะคะข้าวโพดบดข้าวโพดสับ หาเหมาหญ้านะคะ ตัดหญ้าซื้อหญ้ามานะคะ โอ้โหไม่ไหวเลยนะคะ หมดไปเยอะนะคะ แต่วัวก็ยังผอมซื้อหัวอาหารก็หมดไปเยอะนะคะ เป็นแสนๆนั่นแหละค่ะ ซื้อหัวอาหารซื้ออะไรให้เสริมให้เขานะคะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรให้เขากิน ปีนี้สบายหน่อยนะคะ มีพื้นที่เช่านา ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ การเลี้ยงวัวของเรานะคะ ถ้าหน้าฤดูเขาทำไร่ทำนาเสร็จเราก็จะปล่อยนะคะ ปล่อยเลี้ยงไปทั่วเลยนะคะ ปล่อยเลี้ยงโดยที่มันก็จะลำบากคนเลี้ยงหน่อยค่ะ เดินตามไม่ค่อยมีเวลาทำอะไรนะคะ แต่วัวของเราก็กินอิ่มนะคะ แต่วัวถ้าปล่อยเยอะๆมันก็เดิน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 นะคะ ชอบเดินนะคะวัว ไม่เหมือนควายนะคะ ควายมันจะนิ่ง นี่มันจะอิ่มมากแล้วบ้างแล้วนะคะ ใหม่ๆนี่โหสับหญ้านะคะ อยู่ไม่ได้เลยนะคะ นี่เขากินทั้งวันนะคะ เมื่อวานนี้ก็กินเกลี้ยงเลยนะคะ ที่เรามาสับให้ แต่ถ้าเป็นหญ้าขนนะคะ ที่เราเอามาเห็นไหมคะ มันจะทิ้งเกลื่อนเลยเพราะว่าหญ้ามันแก่นะคะ มันก็จะกินตรงปลายนิดหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ มีอะไรแล้วก็เลี้ยงไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจเลี้ยงวัวก็อย่าลืมนะคะ ขอให้มีสถานที่เลี้ยง หรือท่านใดที่ไม่มีสถานที่เลี้ยงก็อย่าลืมนะคะ เรื่องการจัดเตรียมอาหารให้เขานะคะ อาหารไม่สมบูรณ์วัวก็จะผอมนะคะ หลายๆอย่างนะคะ หรือว่ามีพื้นที่เลี้ยงก็ปล่อยเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะมาเสียเวลากับเขาบ้างนะคะ คือต้องทำใจนะคะ เรื่องนี้ ก็จะมีการถ่ายพยาธิบ้างนะคะ ไม่จุกจิกเหมือนเลี้ยงแพะนะคะ แพะค่อนข้างจะจุกจิกนะคะ ถ้าเวลาเขาป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บเข้านะคะ วัวจะมีภูมิต้านทานเยอะกว่านะคะ แต่ก็มีนะคะ มีตายเหมือนกัน เราเคยเจอเหมือนกันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ